ล่อซะแบบ
ครับ
สิบยี่สิบสามสิบหลอดอย่างนี้ใช่ไหมคะเออ
ใช่ครับใช่ครับ แต่ต้องอย่าลืมว่าเวลาเราเข้าอย่างอย่างอย่างพวกห้างอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะเป็นลักษณะไฟเยอะมาก
ค่ะ
เราถึงดึงดูดเข้าไป
อ่า ใช
แต่ร้านโชห่วยเราลืมคิดตรงจุดนี้ไป
่
เพราะเราคิดแต่จะมุมประหยัดอย่างเดียว
อืม
แต่สิ่งที่เราได้กลับมาก็คือลูกค้าที่น้อยลงด้วยไง
ค่ะ อ่า
ใช่ไหมครับ
ค่ะอย่างนี้เราแก้ไขปัญหายังไงคะทีละจุดเลย
ครับ เนี่ยครับ เราก็เริ่มปรับร้านใหม่นะครับก็ทำความเข้าใจกับทางครอบครัว
ค่ะ อืม
ก็ใช้อยู่นานครับ
นานไหมคะ
<laughs> อยู่นานครับ
ยากไหมคะ
กว่าจะเสร็จร้านที่ออกมาเป็นร้านแบบนี้เนี่ยหนึ่งปีเต็ม
หนึ่งปีเต็ม
ครับ
แล้วอยากจะบอกว่า process ตลอดทั้งหนึ่งปีเนี่ย
ครับ
คือเหนื่อยมากนะคะเมื่อกี้เราลองพูดคุยกันโดยแบบนิดๆหน่อยๆ
กรรมกร <laughs> เป็นกรรมกร ครับ ครับ
ช่วยเล่าให้คุณผู้ชมฟังได้ไหมคะ
คือต้องบอกว่าเราขออนุญาตจากทางที่บ้าน ขอปิดสักหนึ่งเดือนแล้วกัน
ค่ะ
ปิดร้านเลย
อ่า
แล้วขอรื้อของทั้งหมด
อืม
แล้วก็ทำทีเดียวเสร็จ
อ่ะแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นแหละสามสิบวันยังไงก็เสร็จ
อ่าขอขอเถอะ
เออ
ที่บ้านบอกว่า เจ็ดสิบ ปีไม่เคยปิดเลยแม้แต่วันเดียว
เออ
เราจะทำได้ยังไง
ค่ะ
ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่าโอเค งั้นเราต้องเสียสละตัวเราเอง
อืม
ก็หันมาทำตอนกลางคืน
ค่ะ
หลังจากที่เขาปิดร้านแล้วเราก็เริ่มเอาช่างเข้ามาทำกลางคืน
ค่ะ
ก็ทำทีละจุดครับ
ค่ะ
ก็หนึ่งเมตร ไล่ไปทีละเมตร
ทีละแบบ
ทีละเมตรไปเรื่อยๆ
ทีละ จึงหนึ่ง
ครับ
จึงหนึ่งอะไรอย่างนี้
ไล่ไปเรื่อยๆ ครับ
จนครบ
จนครบทั้งพื้นทั้งเพดานทั้งทั้งข้างครบหมด
ค่ะ แล้วก็คุณผู้ชมลองคิดดูนะข้างบนเนี่ยเขาจะต้องมีการวางสายไฟ
ครับ ครับ
มีท่อไฟ
<laughs> ครับ
หลายสิ่งมาก
ใช่ครับใช่
ที่เปลี่ยนแปลงไป
ครับ
แล้วอย่างนี้มีลูกค้าที่เดินเข้ามาแล้วงงไหมคะแบบเฮ้ยเอ้าแล้วทำไมมันแหว่งทำไมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นต้องบอกว่าเขานึกว่าเรากำลังจะเซ้งให้คนอื่นมาทำต่อ
อ๋ออยู่มาตั้งเจ็ดสิบปีมันไปแล้
<laughs> อ่า อ่า ใช่ ใช่ครับ
วในที่สุดก็ธุรกิจแบบโชห่วยจบแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
แนวแนวนั้น ครับ ครับผมครับครับ
เออ
แล้วก็พออีกวันหนึ่ง
ค่ะ
คือวันที่เสร็จละ
อืม
กลายเป็นว่าคนลูกค้าที่เดินเข้ามาปุ๊บ หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเพื่อมาถ่ายรูป
ค่ะ คือแปลว่าพอวันที่เราทำเสร็จเนี่ยในคืนนั้นโคมไฟทุกอย่างถูกติดขึ้น
ติดหมดทุกอย่างเรียบร้อย
แล้วของถูกเรียง
ตอนเช้า แปดโมงเช้าเราเปิดเซตปุ๊บขึ้นมา
ค่ะ
วันที่เสร็จสมบูรณ์ ก็เป็นที่ตกใจของคนแถวนี้ว่า เฮ้ย
เออ
นี่มันร้าน Lor Yaowaraj แบบใหม่
เออยังร้านเดิมอยู่หรือเปล่า
อ่าอ่าใช่ครับ
หรือเปลี่ยนเจ้าของแล้วเขาซื้อแบรนด์นี้หรือยังไง
อ่า อ่าครับผมเขาก็เริ่มสงสัยกัน
ค่ะ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่สังเกตได้คือหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปก่อนเลย
อืม
ตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของที่ว่ามีความเปลี่ยนแปลงละ
ค่ะ
ร้านแต่ก่อนเนี่ยไม่เคยได้ไม่ใครหยิบมากล้องมาถ่ายรูป
ไม่มีหรอกแต่ละคนก็แทบที่จะส่งลูกน้องมาเพื่อมาหอบเอาลังกลับไปขาย
ไม่มี ถูกต้องครับผมตอนนี้กลายเป็นเปลี่ยนว่าต้องมาช้อปปิ้งเองละ
ใช่ไหมคะ อ่า
ต้องมาเดินดูสินค้าเองละ แต่ก่อนเนี่ยมายืนได้แค่จุดกลางร้านแล้วไปไหนไม่ได้แล้วเพราะของเยอะมาก
ค่ะ แล้วเราก็ขายปลีกแค่นิดเดียวด้วย
อ่า ใช่ครับผม
แต่ว่าตอนนี้คือเราเปลี่ยนแทบจะเกือบทั้งหมดเลยแหละ
ใช่ครับ
ว่าเป็นขายปลีกแบบเต็มรูปแบบเลย
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ยังขายส่งอยู่
มีส่งอยู่ ก็ส่งก็เป็นพาร์ทหลังร้านไป
อืม
ครับผม
แบบนี้วันแรกที่เราเปิดร้านแปดโมงเช้าใช่ไหมคะ
ครับ
เปิดประตูร้านปึ้งเปิดและ
ครับ
รูปแบบใหม่
ครับ
ซึ่งเราเป็นคนที่ลงแรงตลอดทั้งหนึ่งปีรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ มันคุ้ม
อ่า
มันคุ้มตั้งแต่ตอนที่ลูกค้าคนแรกที่เข้ามาเนี่ยเขาเลือกที่จะชักโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูปก่อน
อันนี้คือคนแรกที่เดินเข้าร้านเหรอ
<laughs> ใช่ใช่คือเรารู้สึกแบบเฮ้ยงั้นเรา get แล้วมันสำเร็จละเพราะว่าเราตั้งใจว่าเฮ้ยมันเป็นจุดสนใจของเยาวราช
ค่ะ อ่า
ให้มันเป็นแลนด์มาร์คจุดหนึ่งของเยาวราช
ค่ะ
แล้วมันก็สำเร็จตั้งแต่คนแรกที่เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป
เราก็เลยถือว่าเนี่ยแหละคือจุดเปลี่ยนที่ถูกต้องแล้ว
อ่ะใช่ละ จุดเปลี่ยนละแต่ที่บ้านก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่สิจุดแรกมันต้องเข้ามาซื้อขายของเลย
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องเดินเข้ามามันต้องหยิบแล้วควักตังค์ไม่ใช่ควักโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายแล้วมันก็เดินออกไป
<laughs> อ่าใช่ใช่ ครับ ตรงนี้มันก็เป็นมุมมองของสำหรับทางเราเองที่เราคิดว่าตรงนี้มันเหมือนเป็นการโฆษณาอย่างหนึ่ง
เออ ค่ะ ค่ะ
การถ่ายรูปการมันก็เป็นการประชาสัมพันธ์
อืม ค่ะ
ไปในตัวโดยที่เราไม่ต้องไปจ้างสื่อสิ่งพิมพ์อะไรมาทำเลย
เออ
ตรงนี้มันก็เป็นการบอกปากต่อปากเพราะเดี๋ยวนี้คนจะซื้อของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็เป็นมีความเชื่อส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รวมถึงชวนพวกพ้องเพื่อนฝูงมาซื้อกัน
เออ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นจุดที่เราต้องทำตรงนี้ให้ถูกต้อง
ค่ะก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากขึ้น
ครับ ครับ
แล้วคนในร้านยอมรับไหมคะ
<laughs> ต้องบอกว่าค่อย
<laughs> อันนี้เป็นอีกหนึ่งปัญหาแล้วล่ะ
ต้องบอกว่าค่อยๆปรับปรับพฤติกรรมแต่ก่อนเนี่ยเขาไม่เคยต้องมาแบบอืมปกติต้องซื้อของอย่างเดียวแต่เดี๋ยวนี้ต้องแบบให้เขาถ่ายรูปเสร็จก่อนแล้วค่อยไปคุยกับเขาอะไรอย่างนี้
ค่ะ อืม คือปกติเนี่ย เข้ามายืนแช่แป๊บเดียวอากงอาม่าก็จะเดินกันแล้วตามที่เราเห็นกันปกติ
<laughs> ก็ไม่ดีละอ่าครับผม ครับผม
ซื้อไหม
ครับ
จะเอาไหม
อ่าครับ
เอากี่โลเอาอะไร
อันนี้แสดงว่าเคยผ่านมา
หนูเคยโดนมาหมดแล้วค่ะเพราะหนูเป็นพวกชอบแบบช้อปปิ้งแล้วหนูก็ต้องคิดว่าจะต้องซื้ออะไรบ้างนะเราจะเอาอันนี้หรือยี่ห้อนี้ดีนะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอเค อ่า ครับผม ครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นว่ามันก็เป็นพฤติกรรมแบบใหม่
อืม ค่ะ
ที่ก็ว่าเออเรายอมรับได้ว่าเข้ามาดูดูก่อนดูให้พอใจหลังจากนั้นก็ค่อยช้อปปิ้ง
อ่า อ๋อ
อะไรอย่างนี้
ก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนในร้านของเราด้วย
ครับ ใช่ครับผม
อะไรแบบนี้แล้วอย่างนี้อย่างที่เมื่อสักครู่นี้พี่คิวบอกว่าตอนแรกเริ่มเลยเนี่ยที่คนในตระกูลในครอบครัวเนี่ย
ครับ
คัดค้านขึ้นมาก่อนคือถ้าเปลี่ยนรูปแบบใหม่
ครับ ครับ
จัดนู่นนี่นั่นใหม่ คนจะคิดว่าราคาสินค้าขึ้นหรือเปล่า
อ่าใช่ตรงนี้เราพยายามชี้แจงทั้งกับทางที่บ้านเอง
ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วก็คนที่เขาเข้ามาถามเรา
ค่ะ
เราบอกว่าเรามีฐานลูกค้ากลุ่มเดิมอยู่เราก็จะไม่ยอมเสียฐานลูกค้ากลุ่มนี้ไป
อืม ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยคนเดิมเข้ามาในร้านเดิมเนี่ยก็ต้องได้ในราคาเดิมเพราะว่าคนขายก็คนเดิมด้วย
ค่ะ ก็ต้องเหมือนเดิม เออ
อ่าฉะนั้นทุกอย่างไม่ได้เปลี่ยนไปแต่คุณได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นคุณเข้ามาอยู่ในห้องแอร์เย็นๆ
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ
แล้วก็บรรยากาศที่ดีอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ คือทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะหลายคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยเปลี่ยนอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็แพงขึ้นแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยก็เหมือนเดิมกับร้านขายของชำร้านอื่น
ครับ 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 ใช่ใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ คือทุกอย่างราคาคงเดิมแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบทุกอย่างแล้วก็ที่สำคัญติดแอร์นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ร้านโชห่วยบ้านไหนติดแอร์คะไม่มี
<laughs> คืออยากจะบอกว่า
นี่ที่นี่ค่ะ
เออร้านโชห่วยนะครับปกติเราก็จะมีปัญหาเรื่องของเอ่อการติดราคา
อ่า ใช
คนก็จะเข้าใจว่าแบบอืมโกงเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยราคามันไม่ตรงมันไม่อะไร
่ อืม อย่างนี้เราไปซื้อตามแบบ
อ่า
store ที่ใหญ่ๆเป็นแบรนด์จริงๆเลยดีกว่าเดินเข้าไปแล้วยังไงเขาก็ราคานี่แหละ
ครับ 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 ครับ
เออร้อยวันพันปีก็ราคานี้
ตรงนี้เราก็เนี่ยครับสังเกตได้ว่าชั้นเนี่ยเราไม่มีการแปะราคาเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ราคาของเราเนี่ยจะอยู่ที่ตัวสินค้าแทน
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยคนจะสนใจตัวไหนเนี่ยก็คือหยิบสินค้าขึ้นมาแล้วก็พลิกดูข้างใต้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะเห็นราคาทำไมถึงเราไม่แปะที่ตรงนี้ถ้าเราแปะตรงนี้ปุ๊บเนี่ย
อา
มันจะหลุดคอนเซปต์จากคำว่าเป็นแกลเลอรี่
อืม
เราไม่ต้องการขายสินค้าแบบเห็นเลยแต่เราต้องการให้คนน่ะเขาสนใจก่อนแล้วหยิบขึ้นมาดู
ค่ะ เพื่อจะคลิกหาราคานู่นนี่นั่น
อ่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดแปะตรงนี้เนี่ยละลานตาเลย
เออ ก็จะกลายเป็นเหมือนร้านขายของทั่วไปที่เราเดินก็แบบเป็นแผงราคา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 
ใช่ ใช่ใช่ครับผม
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
แล้วอย่างนี้เรื่องของปัญหาเรื่องของราคายังคงอยู่เรื่องของราคาก่อน
ครับ
ที่คนคิดว่าร้านขายของชำเนี่ยมีการบวกราคาสินค้ามากกว่าตามอ่ะขอเอ่ยชื่อแล้วกันแบบเซเว่นบ้างหรือนู่นนี่นั่นร้านสะดวกซื้อต่างๆค่ะ
ครับ ครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่า เอ่อมันไม่เสมอไปครับมันไม่ได้เป็นจุดที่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 มันเป็นตรงนั้น
ค่ะ อืม
คือต้องบอกว่าทางทางบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาก็มีในเรื่องของการตลาดมีการเรื่องของเอ่อจัดทำสื่อสิ่งพิมพ์ที่เขาจะแสดงให้ออกให้เห็นว่าราคาเขาถูกนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็รับรู้จากตรงนั้น
ค่ะ อา ค่ะ อา ค่ะ
ถูกไหมครับแต่ว่าอย่างร้านเราเนี่ยเป็นร้านโชห่วยที่มันดั้งเดิมอ่ะเขาก็ไม่มีเอ่อในการที่จะไปกำลังไปทำเรื่องของสื่อสิ่งพิมพ์หรือโฆษณาอะไรยังไง
เออ เพื่อจะมานั่งโปรโมตนู่นนี่นั่นอยู่แล้วค่ะ
อ่าใช่แต่ตรงเนี้ยมันเป็นจุดจุดหนึ่งเลยที่ยอมรับได้จากคนลูกค้า
อืม ค่ะ
ที่เขาเป็นร้านค้าด้วยกัน
ค่ะ
เขาก็ยังซื้อกับเราอยู่เจ็ดสิบปีเขายังซื้อกับเราอยู่ตรงนี้ชี้วัดได้ไหมครับว่าราคาเราไม่ได้เปลี่ยนไป
ค่ะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นเครื่องการันตีเจ็ดสิบปีนะผู้ชมขาที่ลูกค้ารายแรก
ครับ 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 ครับ
แล้วก็รายปัจจุบันก็ยังคงเป็นคนเดิม
ครับ ใช่ครับใช่
ที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนเขาก็ยังคงมารับของจากที่นี่
ใช่ครับผม ครับใช่ครับ
แล้วก็ไปขายที่ร้านเขาเหมือนเดิม
ใช่ครับใช่ครับผม
เออ
มันไม่ได้เปลี่ยนไป
ค่ะก็หมายความว่าเรื่องของอุปสรรคที่ผ่านมาเราสามารถแก้ไขได้
แก้ไขได้ครับ
ค่ะ
ก็อีกอีกปัญหาหนึ่งเลยที่สำคัญก็คือในเรื่องของระบบภายในครอบครัวเอง
อืมคือยังไงคะ
ตรงนี้ก็เป็นเอ่อลักษณะระบบของครอบครัวเนี่ยก็จะตามใจตัวเองนิดนึง
ค่ะ เออฉันจะเอาอย่างนี้
แต่ละคนก็จะมีสไตล์อ่าตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเอ่อการปรับแก้ไปทีละไปไปทีละอย่างทีละอย่าง
อ่ะ ค่ะ ทีละ step
ครับใช่ครับ
จนตอนนี้ทุกอย่างก็คือโอเค
ก็กำลังแก้กันอยู่
อ๋อก็กำลังแก้กันอยู่ แล้วอย่างนี้คือเรามีการจดมาเป็นในรูปแบบของบริษัทด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ ครับเรามีจดตอนปี สี่สิบ ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจพอดี
อา ค่ะ
ครับตอนนั้นก็จดเป็นรูปแบบบริษัทเพราะว่าเราก็มีชาวต่างชาติที่เขามาซื้อกับเราเพื่อเราส่งออกนอกด้วยครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะ อ
ก็เลืยเราต้องมีการจัดตั้งบริษัทขึ้นมา
ม ค่ะ
ครับผม
แล้วรูปแบบทุกอย่างก็คือเป็นบริษัทเลย
เป็นบริษัทใช่ครับก็เป็นบริษัทลอธนวงศ์แต่ในนามร้านว่า
ใช่ไหมคะ อืม
Lor Yaowaraj เหมือนเดิม
อ๋อแล้วอย่างนี้มีปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรไหมคะตั้งแต่ที่จดเป็นบริษัท
ครับผม ก็เป็นเรื่องของภาษีและเล็กๆน้อยๆที่ว่ามันจะต้องเจอในของบริษัทอยู่แล้ว
จุกจิก อะไรอย่างนี้
ครับผมก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
เนาะ แต่ทุกอย่างก็คือยังคงราบรื่นเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอ่ะนี่ก็คือเป็นเรื่องของปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะที่
ใช่ครับ ครับ
ก็ต้องพบเจอแหละ
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างสูงมากๆเพราะอย่างที่เราพบเจอกันนะคะว่าต่อให้จะเป็นย่านของเยาวราชก็ดีหรือว่าย่านอื่นๆที่เป็นร้านโชห่วยหรือว่าร้านขายของชำตั้งแต่ยุคโบราณยุคเก่าอากงอาม่าของเราจนถึงยุคปัจจุบันที่บางร้านที่เรายังเห็นอยู่แล้วก็แบบมีขายนงขายน้ำมีตู้แช่อะไรเงี้ยบางร้านที่ยังสามารถคงอยู่ได้แต่ว่าก็เริ่มที่จะทยอยปิดตัวไปแล้ว
ครับ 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 ครับ
ก็คือปัญหาพวกนี้แหละ
ครับ
ที่พบเจอนะคะแต่ว่าอันนี้คือเป็นร้านโชห่วยที่เปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา
ครับใช่ครับ
เพื่อการที่จะทำให้เราสามารถเดินต่อไปได้อย่างมีเอกลักษณ์ของเราด้วย
ครับ ใช่ครับใช่
เนาะ
ครับผม
นะคะอ่ะอันนี้เนี่ยเรามารับทราบปัญหาคร่าวๆแล้วแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะพี่คิวยังคงอยู่กับเราแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการต่อยอดธุรกิจค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้รู้ปัญหารู้วิธีการจัดตั้งร้านและเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูการต่อยอดกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวกลับมากับรายการ
อืม
SME Idol ค่ะ กลับมายืนต่อค่ะกับรายการ SME Idol นะคะสำหรับตอนนี้เนี่ยเราก็ยังคงกันอยู่กันที่ร้าน Lor Yaowaraj นะคะมีการบอกว่าวงเวงโวยวายอะไรเกิดขึ้นเล็กน้อยอ่ะมานี่แหละคือสไตล์ของร้านขายของส่ง
ครับ
เนาะแล้วก็ร้านโชห่วยแบบนี้นะคะมาแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของการต่อยอด
ได้ครับได้อืม
อืมการต่อยอดของเราเนี่ยเรามีการวางแผนกันอีกไหมคะว่านอกจากมีเป็นแบรนด์แพคเกจจิ้งของตัวเองแบบนี้แล้วมีไอศครีมแล้วเราจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกคะ
ครับ ก็เราจะพัฒนาในส่วนของ packaging ที่ตอนนี้เป็นรูปแบบเป็นถุงเนี่ยครับก็จะทำบรรจุเป็นบรรจุภัณฑ์เป็นเอ่อกระป๋อง
อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นกล่อง แล้วก็มีลักษณะเอ่ออยอะไรชัดเจน
อ๋อ
เพื่อเป็นการผลักดันให้สินค้าตรงเนี้ยสามารถไปเปิดเป็นอีกเป็นอีก
อ๋อค่ะ ค่ะ
shop หนึ่งได้เป็น
อื
shop ขายของฝากอย่างเดียวเลย
ม เป็นของเราที่เราเปิดร้านเพิ่มเลย
ถูกต้องเป็นรอยแบรนด์ Lor Yaowaraj ทุกอย่างเลย
ค่ะ
ทุกๆอย่างที่คุณมาหาในเยาวราชที่เป็นของดีของอร่อยมาหาได้ที่
ค่ะ ค่ะ
Lor Yaowaraj ที่เดียว
ค่ะ
อ่านี่คือคอนเซปต์ต่อไป
เออ อ่ะเดี๋ยวระหว่างที่เราคุยกันไปเราจะเดินชมสินค้าไปนะคะ
<laughs> ชมไม่พอต้องช็อปด้วยครับ
ได้เดี๋ยวช็อปได้แน่นอนค่ะจะบอกว่าอันเนี้ยแบบพวกยี่ห้อพวกเนี้ย
<laughs> โอเคครับ ครับ
คือเป็นยี่ห้อที่เรา เห็นมาตั้งแต่เด็กค่ะ ซึ่งหาซื้อยากมากแล้วไม่มีขายอีกแล้ว
อันนี้แสดงว่า อันนี้แสดงว่าเป็นคนเก่าแก่เหมือนกันนะแต่เห็นแบบนี้เนี่ย
หนูก็ไม่ได้เก่าแก่แต่คือหนูก็มีอากงอาม่าของหนูที่เขาก็เก่าแก่ของเขาอยู่อะไรอย่างนี้
<laughs> โอเค ครับ <laughs> ครับ
แต่ในความเก่าแก่ค่ะมีความใหม่เกิดขึ้นอยู่ในตัวด้วย
อ๋อ โดนคิดแคทดูด
เออมีแบบพอกำลังจะหยิบอันนี้วืดแล้วก็เลื่อยขึ้นไป
<laughs> ครับ
อะไรแบบนี้คือ
ครับ
เรามีทั้งกลุ่มของที่เราดูให้สำหรับเด็กวัยรุ่นด้วยใช่ไหมคะ
คือต้องบอกเลยว่า ไอ้เจ็ดสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
เออ
เรามีการขายของที่เป็นของนำเข้ามาอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ก่อนเอ่อเวลาจะไปหาของนำเข้าต้องไปไทยแดนมารู
อ่า
ทันหรือเปล่าทันหรือเปล่า
เคยได้ยินค่ะแต่หนูไม่เคยไปหนูจะมาเป็นรุ่นแบบเจเล้งละ
<laughs> โอเคเนี่ยครับร้านเราเนี่ย เนี่ยครับร้านเราเนี่ยก็จะเป็นของของพวกนี้อยู่แล้ว
<laughs> ค่ะ
คนในย่านเยาวราชเขาจะรู้ว่าถ้าเกิดอยากจะกินขนมของนอกอะไรก็จะมาที่ร้านนี้
อ๋อ
อ่าแต่ตอนนี้ก็กำลังฮิตติดลมบนเลยก็คือคิดแคท
ค่ะ คิดแคทชาเขียว
ฉะนั้นร้านเราขาดไม่ได้ต้องมีเหมือนกัน
ก็ต้องมีอะไรแบบนี้นะคะ
ครับผม ครับ
แล้วเราคิดว่าจะมีการต่อยอดอย่างอื่นที่เป็นเกี่ยวกับการของนำเข้าอีกไหมคะ
ของ
นอกจากเรื่องของแพคเกจจิ้ง
ตรงนี้ต้องบอกว่าร้านเราพื้นที่แค่เนี้ยครับมันทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้
เอาก็ไม่แน่นะ เราอาจที่จะแบบสามารถที่จะมีการ adapt หรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้ได้อีก
<laughs> ครับ แต่แต่มันเป็นเรื่องของระบบมากกว่าครับที่ทุกอย่างมันจะลงตัวขึ้นเรื่องรวมถึงพวกการสต็อกสินค้าอะไรที่ร้านปัญหาร้านโชห่วยมันมีเนี่ยมันก็จะดีขึ้นเพราะว่าเราเอ่อตอนเนี้ยเวลาเราขายของเราก็มีใช้ระบบบาร์โค้ดเข้ามาเป็นมีมีการยิงแต่ก่อนเนี่ยขายก็แบบกดเครื่องคิดเลข
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า อ๋อ กดกดกดถ้าเป็นยุคโบราณหน่อยก็ยังเป็นแบบอะไรนะเครื่องคิดเลขที่แบบใช้มืออะ
อ่า เอาเอางั้นเลยนะ
เออเออใช่ไหมหนูว่าที่ร้านพี่ก็ต้องเป็นแบบรูปแบบนั้นแหละเพราะหนูก็เคย
<laughs> ใช่ครับ ต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเวลาเก็บเงินเนี่ยยังเป็นกระป๋องแบบดึงลอกอะครับเคยเห็นไหมครับ
ค่ะ จริงเหรอ
ใช่ครับกระป๋องดึงดึงลอกเก็บขึ้นก็ดึงลอกเก็บอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ
อ่าแต่เดี๋ยวนี้ก็เออเริ่มพัฒนามาเรื่อยๆ
ก็เริ่มมีเครื่องมีกดตึ้งอะไรอย่างนี้
ครับ <laughs> ครับผม
เนาะอ่ะป่ะเดี๋ยวเรา
ครับ
move กันไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
แล้วอย่างนี้เนี่ยคือ ที่พี่คิวบอกเอาไว้ว่าเอ้ยเราจะมีการแบบเพิ่มเป็นขายของฝากเราจะขายบริเวณหน้าร้านของเราหรือว่าเราจะ
ครับ อ๋อเราจะไปเปิดช็อปใหม่เลย
มีการมองมองพื้นที่ไว้บ้างหรือยัง
ในย่านเยาวราชตรงนี้ ก็กำลังเล็งๆอยู่ครับผมหาผู้ร่วมทุนอยู่
นิดนึง อ๋อ ให้หนูมายืนช่วยขายได้
<laughs> อ๋อเหรอ
แต่ว่าทุนกำลังทรัพย์หนูคงจะไม่มีกำลังแรงอะหนูไม่ให้เต็มร้อยแน่นอน
ครับ โอเคโอเคครับผม
เออนะคะแล้วก็คือของพวกนี้ก็คือเป็นของเราด้วยเลยป่ะคะ
ครับ ใช่เนี่ยของเราหมดเลยเนี่ยครับมีบรรจุกระป๋องบ้างแล้วแล้วก็มีให้โรงงานสั่งโรงงานทำเป็นของเราขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อ้าวแล้ว
ก็ค่อยๆพัฒนาเพราะว่านี่มันเป็นจุดเริ่มต้น
ค่ะ
เราไม่สามารถที่แบบสร้างแบรนด์อะไรได้แบบชัดเจนเลยเพราะว่าเราไปร้านโชห่วยมาก่อนก็ต้องค่อยๆปรับไป
อ่าฮะ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นรับพวกลายซีอิ๊ว
แปลว่า แปลว่าอย่างนี้ของของแห้งแล้วกันเนาะแบบเรียกของแห้งแล้วกัน
ครับ ครับ
ของแห้งนี่คือเรามีขายมาตั้งแต่แรกแล้วอยู่แล้วป่ะคะ
ใช่ครับมีอยู่แล้ว
อ่าฮะ
พวกเนี้ยแต่ก่อนเวลาขายอย่างที่บอกมันก็จะเป็นแบบเป็นกิโลกิโล
ค่ะ
แล้วก็จะใช้ตาชั่งชั่ง
นี่แต่ช่างก็ยังมีอยู่
ตักอาทราย ครับผม
เนาะ
ครับ
นะคะ
เป็นลักษณะนั้นแต่ตอนนี้ก็มีการแพ็คให้ชัดเจนไปเลย
อืม ค่ะแต่ว่าอีกหน่อยก็จะมีแยกออกไปขายเป็นลายของเราอีกแบรนด์หนึ่งเลยก็คือเป็นแบรนด์นี้แต่ว่า
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ ก็เป็นแบรนด์ Lor Yaowaraj แต่เป็นของฝากล้วนๆเลย
เป็น อ๋อ
อืมครับผม
ก็ก็โอเคนะคือจะบอกว่าอะไรอย่างนี้เออเรามีเรื่องของการที่จะต้องจ้างลูกจ้างเพิ่มไหมคะ
ครับ ต้องบอกว่าปัญหาหลักของร้านโชห่วย
ใช่เรื่องนี้ อืม
ตั้งแต่เจ็ดสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ปัญหามากคือหาคนมาทำยากมาก
อ่า
เพราะมันมันมีแต่ความวุ่นวาย
ค่ะ
แล้วมันก็มีแต่คนแก่ๆ
อืม
มันก็รู้สึกแบบเด็กใหม่ก็ไม่อยากทำ
ค่ะ
อะไรอย่างนี้แต่พอหลังจากที่เราปรับร้าน
ค่ะ
ใช้โคมเขียวขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยพอปิดเทอมปุ๊บมีเด็กขอมาฝึกงาน
อืม เด็กๆอยากจะเข้ามาอยู่ในสำนักโคมเขียว
<laughs> ใช่ใช่ใช่
มาอยู่ภายใต้
ใช่ครับเป็นแนวนั้นไป
การบังคับบัญชาของอาจารย์คิวอะไรอย่างงี้ป่ะ
<laughs> ใช่ครับเป็นแนวนั้นไปก็กลายเป็นว่าเราก็มีเด็กรุ่นใหม่ที่เข้ามาทำงานกับเรา
ใช่ไหมคะ ค่ะ
มันก็เป็นการผมคิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นละที่เราสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดได้เพราะเราได้คนรุ่นใหม่มาร่วมงานกับเรา
อืมก็แปลว่าเราก็แบ่ง
อืมอืมอืม
part เลย
อ่ามันก็มี part ก็คือในช่วงของช่วงเช้า
ค่ะ
ช่วงเช้ามันเป็น part ส่ง
อ่า
ต้องให้ทางผู้ใหญ่เขาคุยกันเอง
ก็ยังคงเป็นแนวของผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เขาเคลียร์กันเอง
แล้วก็เป็นลูกมือของอาอีอาซอต่อไป
อ่า ครับผมเราต้องเป็นเบ๊ไปก่อน
อ่า <laughs> เราก็ยังคงแบบว่านิ่งๆรอๆของเราอยู่ในร้านต่อไป
<laughs> อ่าครับผม ครับผม พอ
ค่ะ
ตกเย็นปุ๊บ
อ่า
เราต้องทำงานละ
ค่ะ
เราก็จะเป็นกลายเป็นเอ่อคนคุมร้านแทน
อืม
พวกอีก็พักผ่อน
อ่าเขาก็ขึ้นนอนแล้ว
ขึ้นนอนกัน
ค่ะ
เราก็ลุยกันที่ร้านก็จะเป็นลักษณะค้าปลีก
อ๋อ ค่ะ
ครับผม
ก็จะเปลี่ยน
ครับเพราะกลุ่มลูกค้าเปลี่ยนเลย
มาแบบ สามารถอ๋อเปลี่ยนเลยเหรอคะ
กลุ่มลูกค้าเปลี่ยนก็จะเป็นพวกชาวต่างชาติ
อ่า
คนมาเที่ยวถนนเยาวราชก็จะมาซื้อของเล็กๆน้อยๆละ
อืม ค่ะ
ก็เป็นหน้าที่ของเราเพราะว่าหนึ่งต้องใช้ภาษาในการสื่อสารด้วย
อ่า อาใช่
อ่าอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
มาพูดถึงเรื่องของกลุ่มลูกค้าดีกว่าที่บอกว่าเป็นชาวต่างชาติอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
คือตอนเนี้ยเขาก็เริ่มที่จะมีให้ปรับเปลี่ยนวิธีการขายเพื่อให้เข้ากลุ่มของอาเซียน
ครับ อ่า
เรามีวิธีการที่จะเปลี่ยนแนวขายแบบนั้นด้วยไหมคะ
คือตรงนี้เนี่ยพอดีว่าเราอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิม
อา ค่ะ
เราก็ได้เจอแหล่งพวกนักท่องเที่ยวมาเข้ามาอยู่แล้วแต่แต่ก่อนเนี่ยจะมีหลักๆเลยก็คือก็คือเป็นพวกเอ่อคนฝรั่ง
ค่ะ อืม
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มจีน
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นเริ่มมีพวกเวียดนามเข้ามา
อา
มีมาเลเซียอินโดนีเซียเห็นมามากขึ้น
ค่ะ อา
ซึ่งซึ่งมันก็เป็นกลายเป็นว่ามันเป็นกลุ่มใหม่
ค่ะ
แล้วเขาก็แต่ละชาติเนี่ยเขาก็หาสินค้าแต่ละอย่างที่ไม่เหมือนกัน
อืม
อ่าคนฟิลิปปินส์คนมาเลเซียชอบใช้โป๊บ้านเรามาก อันนี้เป็นความรู้ใหม่
เอ้ยจริงเหรอ
อ่าจริงอันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่แตกต่าง
อาๆๆค่ะ
อะไรเงี้ยพวกคนฮ่องกงเขารู้สึกว่าน้ำปลาเรามันหอมอร่อยมากเขาจะมาซื้อน้ำปลาบ้านเรา
อืม อ้อ อย่างงี้เลย
อ่าอย่างนี้ครับผมฝรั่งเขาก็รู้สึกอยากได้เป็นของฝากอะไรกลับไปก็มองเป็นน้ำพริกเผาเป็นกระปุกเล็กๆเป็นเหมือนยาหมองอะไรเงี้ย
อ๋อ อา ซึ่งที่เรามองข้ามกันโดยตลอดว่าโอ้ที่บ้านก็มีอะไรอย่างงี้
ถูกต้อง อ่าครับผมเพราะว่าเราเป็นคนไทยไงเราไม่ได้คิดอะไรแต่ตรงนี้เนี่ยคือบอกว่าพนักงานที่เนี่ยก็จะได้รับการถ่ายทอดแล้วก็ได้รับการเอ่อพัฒนารู้เรื่องว่าอ๋อจะถ่ายขายกลุ่มนี้ขายอะไรกลุ่มนี้ขายอะไรต้องสื่อสารกับเขายังไงอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนตามกลุ่มลูกค้าที่เราพบเจอด้วย
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ มีเรื่องเล่าแบบกลุ่มไหนที่เป็นกลุ่มที่แปลกๆที่สุดไหม
คือต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าจะเอาขายดีเลยนะ
อา
ต้องเป็นจีน จีนนี่ช็อปแหลกเลย
ทำไมอะคะ
แต่คน
คือเขาจะบ้ายอกับการที่เราเชียร์ขายเหรอ
อ่าเขาก็จะ เราเชียร์ขายเขาจะสามารถซื้อกับเราได้เยอะแต่ถ้าเกิดเป็นฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่สนใจเรื่องของการเชียร์ขาย
อ๋อ
แต่เขาจะมองคุณค่าของผลิตภัณฑ์ที่เราจะ
ค่ะ
present ให้เขามากกว่า
อ
เขาจะมือง
ม
<laughs> เขาจะวิเคราะห์นานวิเคราะห์เยอะว่าเอ้ยเขาเอาไปแล้วดีไหมไม่ดีไหมเอาไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
ก็มันเป็นการชี้วัดได้อย่างหนึ่งเหมือนกันว่าสินค้าที่เราขายเนี่ยมันผ่านกับพวกชาวตะวันตกเนี่ย
อืม
มันโอเคไหมถ้าเขาซื้อเนี่ยก็ถือว่ามันโอเค
อืม ก็แปลว่าตัวที่เราจัดออกมาเนี่ย
มันผ่าน ครับ
มันผ่านและให้เกรด
อ่าอ่าอ่าใช่ครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวตัวเครื่องชี้วัดของคุณภาพของสินค้าของเราเหมือนกัน
A ได้เลย ใช่ไหมคะ ว่ามาตรฐานเราโอเคเยี่ยมอะไรแบบนี้
<laughs> ครับใช่ครับ
แล้วอย่างนี้สินค้าชิ้นไหนที่ขายดีประเภทไหนดีกว่าประเภทไหนที่ขายดีที่สุดในช่วงของ part กลางคืนที่เราได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ต่อยอดของเราขึ้นมาแล้ว
ไม่อยากจะบอกว่าขายดีทั้งร้าน
ไอ้ยะ มันอย่างนี้สินะ
<laughs> คือจริงๆครับคือต้องบอกว่าสินค้าเนี่ยในร้านเนี่ยมันเริ่มจากการที่คนมาเสาะแสวงหาสินค้า
ค่ะ อืม
มันไม่ได้เป็นการที่เราไปหามาแล้วมาตั้งโชว์ขาย
ค่ะ
แต่เป็นลักษณะเวลาคนเขาหาของเนี่ยอย่างเช่นมาปุ๊บเออมีเต้าหู้ยี้ยี่ห้อนี้ไหม
อืม
เราก็บอกว่ามีแล้วก็ให้มาเอาพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็มีจริงๆ
อ่า จริงเหรอ
มันก็เป็นลักษณะเราตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าจริงๆ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยสินค้าในร้านทั้ง ห้าพัน กว่ารายการเนี่ยมันคือสินค้าที่ลูกค้าเนี่ยเขาต้องการจริงๆมันไม่ได้เป็นการแบบไปจัดมาก่อน
อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้ ล่าสุดดีกว่าสินค้าล่าสุดที่ลูกค้าต้องการพอจำได้ไหม
ก็คิดแคทแหละครับ
ก็คือไอ้เจ้าคิดแคทตัวปัญหาชาเขียวนั่นแหละ
<laughs> ครับผม ใช่ครับใช่ครับผม
ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วมีมีอะไรที่แบบแปลกๆที่ลูกค้าเข้ามาหาแล้วเราแบบ มีพังงะงงๆเล็กน้อยไหมว่าแบบ
อ๋อก็
เฮ้ยเดินเข้ามาหาอะไรอย่างเงี้ย
ร้านเราเนี่ยก็จะมีเอ่อเนื้อจระเข้
เนื้อจระเข้ โชห่วยมีเนื้อจระเข้ขาย
<laughs> ต้องมี ต้องมีต้องมีเพราะมันเป็นย่านคนจีนครับมีเนื้อจระเข้ครับ
ค่ะ เหรอ
ก็จะมีเป็นพวกแนวๆแปลกๆครับแปลกสุดก็เนื้อจระเข้ครับ <laughs> ครับผม
โอ้ ก็เพราะว่าก็ยังมีคนกลุ่มที่เขาเดินเข้ามาเพื่อจะมาซื้อของพวกนี้เลยโดยตรง
ครับ มีครับมีครับมีครับ
อืม
มีครับ
โอ้ตายแล้วมันเป็นอะไรที่แบบประหลาดใจแล้วก็ตกใจมากนะคะเออเนี่ยแหละแล้วนอกจากที่เราจะต่อยอดเรื่องของการที่เราจะขายของฝากเนี้ยค่ะ
<laughs> ครับ ครับ
มีการวางแผนอย่างอื่นด้วยไหมคะ
อืมตรงนี้เนี่ยเราจะ
ว่าจะขยายสาขาไหม
อ่า
หรือว่าเราจะแบบเออมีการแบบ ขายเขาเรียกว่าแฟรนไช
ครับ
ส์ร้านอะไรเงี้ย
จะบอกว่าร้านโชห่วยของเราเนี่ย Lor Yaowaraj เนี่ยมันเป็นร้านธุรกิจของครอบครัว
ค่ะ อืม
ซึ่งดำเนินการมาเจ็ดสิบปี
ค่ะ
ผมก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะให้มีปีที่เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง ไปจนถึงร้อยปี
อ่า ค่ะ
อะไรแบบนี้เราก็รู้สึกว่าอยากให้ตรงเนี้ยร้านตรงเนี้ยมันเป็นตำนาน
แข็งแรง
มันมันเป็นชุมชนแล้วมันเป็นร้านค้าที่อยู่คู่กับชุมชนของถนนเยาวราชเส้นนี้
อืม ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยคนอยากจะแบบมาหาของแปลกหาของที่เป็นเยาวราชอะไรเงี้ยขอให้นึกถึง Lor Yaowaraj
อืม
นะครับ ส่วนของแฟรนไชส์ตรงเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะยากเพราะว่าเราหลักๆมันเป็นร้านโชห่วย
ค่ะ อืม
โชห่วยคือขายสินค้าของคนอื่น
อืม
ซึ่งเขาไม่จำเป็นต้องเอาเป็น Lor Yaowaraj ก็ได้
เขาไม่จำเป็นเออใช่เข้าใจ
อ่าฉะนั้นเนี่ย เราก็เป็นหน้าที่แค่ว่าทำร้านตรงเนี้ยให้เป็นตำนานต่อไป
ค่ะ
โอเค
เออก็ต้องทำให้เขา
อ่า
เป็นร้านโชห่วยในตำนาน
อ่า
ที่แข็งแรง
ครับ
แล้วก็ยังคงอยู่ได้กับธุรกิจ
ครับ
แล้วก็ตลาดต่างๆที่ตอนนี้เป็นการที่แข่งขันกันค่อนข้างสูงมาก
ใช่ครับ มันก็มีการเปลี่ยนแปลง ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
เออมาพูดถึงเคล็ดลับนิดนึงแล้วกันก่อนที่เราจะต้องจากกันไปละเคล็ดลับของรุ่นพี่คิว
ครับ ครับ
ที่ตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะต้องเข้ามาบริหาร
ครับ
ร้านโชห่วยของตัวเองแล้วเนี่ย
คือเราจะบอกว่าลักษณะของผมเนี่ย
ค่ะ
คือเราเป็นจุดเชื่อมต่อ
อืม
ที่ว่าทางผู้ใหญ่เขายังทำงานอยู่แต่เราก็มองเห็นเล็งเห็นถึงประโยชน์หลายๆอย่างของคนรุ่นใหม่
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราเป็นหลานเนี่ยเราจะใช้วิธียังไงในการที่จะให้คนคนรุ่นเก่าเนี่ยเขายอมรับก็คือการรับฟังความคิดเห็นของผู้ใหญ่
อืม ค่ะ
แล้วก็ปรับมาใช้โดยใช้เทคนิคของเราด้วยเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือในด้านของศิลปะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
อะไรพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องมันก็สามารถเป็นจุดร่วมที่อยู่ด้วยกันได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นพลังขับเคลื่อนของธุรกิจของครอบครัวให้เดินต่อไปได้
ค่ะ
ครับผมตรงนี้ครับ
นี่เนาะนะ
โอเค
อ่ะตอนนี้ค่ะเดี๋ยวจะให้พี่คิวฝากร้าน
<laughs>
Lor Yaowaraj เอาไว้ค่ะแล้วก็บอกถึงตำแหน่งสถานที่ตั้ง
ครับ เอางั้นเลย
Facebook Instagram ได้หมดตอนนี้ถึงช่วงเวลาโฆษณาแล้วได้เลยค่ะเผื่อว่าสาวๆคนไหนสนใจมาเลยมาเป็นสะใภ้โชห่วย
<laughs> โอเค ให้เบอร์ด้วยได้ไหม โอเคครับผมก็ร้านนะครับตั้งอยู่ถนนเยาวราช
อ่ะ ค่ะ
นะครับเอ่อถนนเยาวราชเป็นวันเวย์เลยนะครับก็ขับมาจะเจอธนาคาร ยู โอ บี อยู่ด้านซ้ายมือเลยมาประมาณ เจ็ดแปด ห้องครับก็จะเจอร้าน Lor Yaowaraj สังเกตร้านโคมเขียวครับจะเห็นเขียวอือเลยอยู่ในร้านนะครับแล้วก็เรามี
ค่ะ
Facebook Fanpage นะครับ Lor Yaowaraj ก็สามารถสอบถามสินค้าก็ได้หรือจะสอบถามที่ตั้งหรือพูดคุยอะไรได้นะครับผมก็ยินดีครับเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงเที่ยงคืนครับทุกวันครับ
ค่ะ ค่ะ สามารถมาได้ ค่ะ นี่นะคะอ่ะยังไงวันนี้ขอขอบคุณพี่คิวมากๆเลยขอบคุณนะคะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
และนี่นะคะผู้ชมค่ะก็คือธุรกิจนะคะโชห่วยนะคะหรือว่าร้านขายของชำร้านขายของจิปาถะนะคะที่เราคุ้นเคยกันตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะแล้วก็มาจนถึงรุ่นพวกเรานะคะที่ตอนนี้เนี่ยห่างหายแล้วก็บางตากันไปมากๆแล้วนะคะแต่ว่าสำหรับร้าน Lor Yaowaraj นะคะก็ยังสามารถที่จะคงอยู่แล้วก็ยังคงอยู่ไปเรื่อยๆคู่กับถนนเยาวราชซึ่งก็จะกลายเป็นตำนานร้านโชห่วยต่อไปนะคะแต่ว่าสำหรับวันนี้ค่ะผู้ชมแอมหวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็คงจะได้รับเรื่องราวสาระความรู้นะคะโดยเฉพาะสำหรับใครที่คิดว่ากำลังจะริเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆนะคะวันนี้เนี่ยแอมว่าคุณน่าจะได้อะไรที่เป็นรูปแบบใหม่ความคิดใหม่ๆของคนรุ่นใหม่กลับไปนะคะแต่ว่าสำหรับสัปดาห์หน้าค่ะใครที่อยากจะมาริเริ่มทำธุรกิจกับเรานะคะรอติดตามได้ว่าแอมจะไปพบเจอกับธุรกิจอะไรนะคะกับรายการ SME Idol ค่ะวันนี้แอมธนกรสัจกุลขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับธุรกิจค้าปลีกนะคะ จากเทปที่เราได้ไปศึกษามานะคะ พบว่าร้าน Lor Yaowaraj เนี่ยเป็นลักษณะของทั้งธุรกิจค้าส่งและก็ธุรกิจค้าปลีกนะคะ ซึ่งจากเดิมก่อนที่เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็เรียกว่าเป็นลักษณะของธุรกิจค้าปลีกแบบดั้งเดิมนะคะ แต่หลังจากที่มีการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงร้านเนี่ยก็ถือว่ามีการนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาพัฒนาร้านทำให้สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นธุรกิจค้าปลีกที่มีความทันสมัยมากขึ้นนะคะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยผู้ที่จะประกอบ ดำเนินธุรกิจค้าปลีกประเภทนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าคุณก็ต้องมีอย่างแรกค่ะมี product knowledge ค่ะมีความรู้ค่ะมีความรู้ในเรื่องของการคัดเลือกผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆ สอง มีความรู้ว่าคุณควรจะมีการติดต่อผู้ผลิตหรือซัพพลายเออร์จากแหล่งที่สามารถทำให้คุณเกิดช่องทางต่างๆในการบริหารต้นทุนที่ต่ำได้นะคะอย่างที่สามก็คือมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมของผู้บริโภคหรือกลุ่มลูกค้านะคะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะมีความชอบหรือไม่ชอบสินค้าประเภทไหนและ สิ่งที่สี่ก็คือมีความรู้ในการติดตามเทรนด์หรือว่าทิศทางทางการตลาดนะคะว่าตอนนี้กระแสหรือทิศทางอะไรมาบ้างเช่นกระแสของญี่ปุ่นนะคะคุณอาจจะมี snack หรือขนมจากต่างประเทศที่ import เข้ามาบ้างนะคะตัวนี้เป็นตัวเป็นการเสริมสร้างวาไรตี้ให้กับร้านค้าของคุณเองค่ะ